างจากงานวัดไทย จะร้อยมาลัยใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทยเดิม หน้าสวย ด้วยแดดแรงแก้มแดงไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อดินสอพอง ช่างขยันการเรือนมีแช่เชือนหน้าที่สิ่งที่ดี ที่ควร เฝ้าถนอมออมนวลหอมหวนชวนลงทุ่ง หนุ่มก็มุ่งมา ปอง ค่ำลง ก็เข้าเรือนฟังแม่เตือนให้ไตรตรองหากมีชายไม้ ปองระวังเจอของเหลือแดง แม่ดอกบัวที่อยู่ ใน สา เจ้าบ้านคอยพระหรือบ้านคอยเน พระบ้านคอยพี่ ไว้ พรุ่งนี้ ตอนเพล คอยได้ไหม คนดี พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว หากเลือกวัวดูหางแม้เลือกนางดูแม่ นั่นแหละแม่เท่าที่ บ้านเรือนสาตา ผู้จาสนอดีตามน้ำพริกทุกทีเสียงตำที่จนทุ่ง สะเทือน ขอบคุณด้อมเดี๋ยวเสียงหวานนะครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้าน รางวัลโนราจากพี่น้องทางบ้าน และรางวัลด้านหน้าเวทีนะครับที่ มีให้กับ พระเอกศรรามของเรานะครับพี่น้อง
แม่ดอกบัวที่อยู่ ไหน ครา เจ้าบ้านคอยพระหรือบ้านคอยแม่ ถ้าบ้านคอยพี่ ไว้ พรุ่งนี้ ตอนเพล คอยได้ไหม คนดี พ่อเคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล้ว หากเลือกวัวดูหางแม้เลือกนางดูแม่ นั่นแหละแม่เข้าที บ้านเรือนสาตา ผู้จาสนอดีตามงานที่ทุกทีเสียงตำทีจนทุ่ง สะเทือน ขอบคุณครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณเสียงปรบมือนะครับและจะ